เมื่อกี้ก็ส่งคำสั่งถอนค่าคอมมิชชั่น TikTok ไป หนึ่งร้อย กว่าบาทอะเนาะ ก็คือ อ่า มันก็เป็นยอดที่ไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ ที่ภูมิใจอะ ดีใจอะ คือมันเหมือนว่าเป็นอะไรที่มันได้ยากอะ <laughs> แล้วพอมันได้แล้วมันก็รู้สึกว่าปลื้มอะนะ ก็ คือมันได้จากการที่ว่าเราอะไปซื้อสินค้าเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มีให้กดไป อ่า ให้กดไปเพื่อโพสต์ หลังจากนั้นอะเพื่อเพื่อรับค่าคอมอะเราก็ต้องโพสต์นะ คือหลังจากเราได้สินค้ามาเสร็จแล้วอะเราก็ต้องกดเข้าไปดูตรงคำอ่าที่เขาบอกว่าเขาส่งแล้วนะ กดเข้าไปดูเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่าทำการโพสต์เพื่อรับค่าคอมนะ หลังจากนั้นเราก็โพสต์ พอเราโพสต์เสร็จอะคือคนอื่นเขาอาจจะมาซื้อต่อนะ ถ้ามีคนอื่นเขามาซื้อต่อเนี่ย มันก็ได้ค่าคอม แต่เราก็ได้ได้ค่าคอมอยู่แล้วนะ เพราะว่าอ่าเราซื้อสินค้าในตะกร้าตัวเองนะ มันก็ได้ค่าคอมอยู่แล้ว แล้วคนอื่นเขาก็ แล้วจากการที่คนอื่นเขามาซื้อต่อนะ ก็ได้ค่าคอม อืม แล้วตอนแรกอะเราก็กดเข้าไปแล้วเราเราดูไอ้ตรงค่าคอมมิชชั่นอะมันศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะ อืม ก่อนหน้ามันก็มันก็เป็นมันก็มีค่าคอมขึ้นมาแหละ หลังจากนั้นน่ะ ค่าคอมมันก็เราเห็นค่าคอมมันหายไป เฮ้ยเราก็เฮ้ยเอ้าหรือว่าคนเขายกเลิกแล้วนะ เราก็คิดอย่างนี้นะ แล้วมันก็กลับมาเป็นศูนย์ค่าคอมศูนย์ใหม่เลยนะ เออ มันจะไม่คาอยู่อย่างนั้นอะมันก็กลับมาเป็นค่าคอมศูนย์ศูนย์ใหม่ แล้วเสร็จเราก็คิดว่าเฮ้ยสงสัยไม่ได้แล้วมั้งคนยกเลิกแล้วมั้ง เพราะว่ามันจะมีระยะระยะเวลานะว่า คือถ้าคนเขาไม่ยกเลิกอะมันก็จะได้ค่าคอมแหละ แต่ถ้าเขาสั่งไปแล้วเขาเกิดปัญหาขึ้นมาเขายกเลิก หรือว่าเขาคืนสินค้านะ มันก็ไม่ได้ค่าคอม คือมันต้องรอระยะเวลาน่ะ รู้สึกว่าจะประมาณกี่วันเราเราจำไม่ได้แล้ว ประมาณ แปด วันหรืออะไรเนี่ยแหละ ก็ให้รอระยะเวลา ถ้าคนเขาซื้อสินค้าไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่คืนอ่ะ เอ่อ เพราะว่ารู้สึกว่าจะคืนภายใน เจ็ด วันหรือเปล่า แล้วก็เขาเลยบอกว่าให้รอระยะเวลา แปด วัน เพราะ แปด วันมันก็คืนไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็คืออันนั้นได้ค่าคอม เขาก็จะโอนเงินเข้าเข้าไอ้บัญชีเราอะเนาะ เราก็ทำการถอนแล้ว คือดูตรงตรงนั้นไม่ได้นะค่าคอมมิชชั่นอะเพราะบางทีอะเขาเอาไปไว้ตรงยอดคงเหลือแล้วไง อย่างเราอะตอนแรกเปิดค่าคอมมิชชั่นอะมันขึ้นมาแล้วตอนแรกขึ้นมาแล้วอยู่ๆค่าคอมมิชชั่นก็หายไปเนาะเราก็นึกว่าไม่ได้แล้ว ปรากฏว่าคือเราคิดว่าเขาเอาไปรวมตรงยอดคงเหลือ พอเราเปิดไปดูตรงยอดคงเหลือนะอ่าก็ปรากฏร้อยกว่าบาท ก่อนหน้าก็ถอนไปแล้วรอบนึงแต่ก็ไม่กี่ไม่กี่บาทหรอกมั้ง ขั้นต่ำคือสิบบาทเนาะก่อนหน้าเราก็ลองถอนไปแล้วเนาะเออประมาณร้อยเหมือนกันแหละ แต่ครั้งนี้ก็ถอนอีกพอถึงครบร้อยเราก็ถอน ก็ถอนมาดูนะ เพราะว่าคือที่รีบรีบถอนก็คือเดี๋ยว คือคือคิดเอาเองนะว่าเดี๋ยวมันหายไปไง ก็รีบถอนมาไว้ก่อน แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่า คือขั้นต่ำอ่ะมันแค่สิบบาทไงสิบบาทก็ถอนได้แล้วไง แล้วก็เสียอ่าหนึ่งบาทห้าสิบเนาะค่าธรรมเนียมเขาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์อะไรเงี้ย อืม <laughs> ก็แล้วกะว่าถ้าร้อยกว่าแล้วก็ถอนแหละอะไรเงี้ย มันก็ดีกว่าแบบว่าถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยก็ต้องให้ครบร้อยดอลลาร์ใช่ไหม แต่ถ้าของอันเนี้ยก็คือค่าคอมมิชชั่นอะขั้นขั้นต่ำสิบบาท แต่ค่าถ้าเป็นเงินรางวัลนะของ TikTok อะขั้นต่ำอะรู้สึกว่าจะต้องเป็นร้อยดอลลาร์นะ ถึงจะถอนได้อะเงินรางวัลอะอืม <laughs>